เปิดให้คุณปู่ฟังด้วย เปิดให้คุณปู่ฟัง เออ โอ้ ไอปลาปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำ อ่า ไอ้ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
อ๋อ เปิดได้ด้วยเก่งจริงๆ นะ โอ้ เอ๊ะ โอ้
มันไอ้นี่มันต้องยกแล้วมันไอ้มันต้องยกไอ้ข้างในมันไม่ใช่พ่อพ่ออย่ากดนะเขามีที่อย่างนี้ อันนี้เขามีที่อย่างนี้เออ อ่าเขามีเป็นแบบกรอนเขาเป็นกรอน จะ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 ตามยากตามยาก จะหล่นนะอ๋อ อ๋อ บาบา black sheep บาบา black sheep อืมมันไม่ได้ลงทางประตูซะแล้วไม่ได้ลงทางประตูซะแล้วเอาขึ้นทางทางนี้ลูก จ้ะจ้ะ จ้ะ ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยเปิดเปิดสตาร์ทคุณปู่ฟัง ครับครับสตาร์ทคุณปู่ฟังครับ ไหนสตาร์ทคุณปู่ เปิดเพลงเปิดเพลงให้ฟังหน่อย